All new R fifteen, made with the MotoGP D N A.
You just keep cool and ride. Yamaha.
Semakin di depan.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง ดำเนินรายการโดยผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการเราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในประเทศไทย ซึ่งคาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะมาถึงนี้จะเป็นการปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่าง สาม ค่ายมอเตอร์ไซค์ยักษ์ใหญ่ นั่นก็คือ Honda Yamaha และ Suzuki โดยคู่แรกจะเป็นการปะทะกันระหว่าง Yamaha YZF อาร์ สิบห้า และ Suzuki GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ Sport Full Fairing สไตล์รถแข่ง ซึ่งได้มีการเปิดตัวปะทะกันอย่างจังๆนะครับในช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ปลายเดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา หลังจากที่ Yamaha ได้มีการเปิดตัว YZF อาร์ สิบห้า รุ่นแรกนะครับเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ครั้งนี้เป็นการเปิดตัวโมเดลที่ สอง โดยเป็นการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน วางราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ขณะที่ Suzuki GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ เปิดตัวด้วยราคา แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แต่นั่นคือราคาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์และเปิดให้จองอย่างเป็นทางการ และหลังจากที่ Suzuki ได้มีการวางจำหน่ายในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้ มีการปรับราคาสูงขึ้นเป็น แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท และในส่วนของ Yamaha YZF อาร์ สิบห้า โฉมใหม่ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายครับว่าจะมีการวางจำหน่ายเมื่อไหร่กันแน่ สรุปคำตอบสุดท้ายในขณะนี้ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับจะมีการวางจำหน่าย YZF อาร์ สิบห้า อย่างพร้อมกันทั่วประเทศไทย เรื่องของราคาที่มีการเปิดตัวครั้งแรก เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนั้น คาดว่าจะเอาไม่อยู่นะครับกระแสของ อาร์ สิบห้า นั้นร้อนแรงเหลือเกินในขณะนี้ คาดว่าราคาจะพุ่งทะลุขึ้นไปสูงเกินกว่า หนึ่งแสน บาทในช่วงแรก ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าด้วยราคาที่ถูกกว่าของ GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ และพลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่า อาร์ สิบห้า เล็กน้อย จะสามารถต่อกรกับ อาร์ สิบห้า ได้หรือไม่ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ครับ สำหรับ Suzuki นั้นเป็นการกลับมาเข้าสู่วงการสปอร์ตอีกครั้งหนึ่งในรอบ ยี่สิบ กว่าปี หลังจาก อาร์ จี หนึ่งร้อยห้าสิบ Gamma รุ่นสุดท้าย ยกเลิกไปในช่วงหลังปี สี่สิบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นต้องบอกเลยครับว่ารถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ของเมืองไทยนั้นถูกยกเลิกการผลิตไปอย่างน่าเสียดาย เหตุเพราะว่านะครับหลังวิกฤตต้มยำกุ้งวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบ นั้นเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วประเทศไทย ผู้คนตกงานขาดกำลังซื้อรถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก็เลยต้องค่อยๆทยอยปิดตัวลงไป เหตุเพราะว่านะครับทุกคนนั้นไม่มีกำลังซื้อนั่นเอง และนอกจากการปะทะกันระหว่าง YZF R สิบห้า กับ GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ แล้ว อีกคู่หนึ่งครับก็คือ Yamaha M-SLAZ หนึ่งห้าศูนย์ และ Honda ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ รุ่นใหม่ จะเป็นการปะทะกันในกลุ่มของ Sport Naked หรือ Sport เปลือย Honda ได้มีการมุ่งเน้นมาที่กลุ่มของ Sport เปลือย หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มากเป็นพิเศษเพราะว่ายอดขายของ M-SLAZ หนึ่งห้าศูนย์ นั้นสูงกว่า อาร์ สิบห้า ถึง สอง เท่าครึ่ง และ Honda ก็มีรุ่น ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ รุ่นปัจจุบันรองรับอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับการเปิดตัว ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึงนี้นะครับจะเป็นการเปิดศึกกับ Yamaha อย่างชัดเจน กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้นคาดว่าประมาณช่วงกลางเดือนกรกฎาคมครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องของราคาแล้วไม่เกินไปกว่า เก้าหมื่น บาทอย่างแน่นอน โดย Honda จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวถังใหม่ เครื่องยนต์บล็อกใหม่ หากจะบอกว่านี่คือ All New ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ ก็คงพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำ เพราะว่านี่คือ New Model รุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda ที่จะมีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา และคาดว่านะครับจะมีการผลิตเพื่อส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลกนับจากนี้ไป จากความสำเร็จของ Yamaha M-SLAZ หนึ่งห้าศูนย์ ในช่วง หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมา กับการบุกเข้าสู่ตลาดตรงนี้ของ Honda ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ ผลจะเป็นอย่างไรไม่มีใครตอบได้ในขณะนี้ ต้องรอการเปิดตัวของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ อย่างเป็นทางการ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึงครับ ศึกรถสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ของเมืองไทยนับจากนี้ไป ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าห้ามกระพริบตา เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิด Suzuki จะสามารถแจ้งเกิด GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ ได้หรือไม่ และ Honda จะสามารถตีโต้ M-SLAZ หนึ่งห้าศูนย์ ได้หรือเปล่า ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ